สวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับการจัดอันดับเรื่องราวต่างๆ ในโลกภาพยนตร์กับผม สองสตูดิโอ และคลิปนี้ก็คือ สี่สิบ อันดับหนังที่ดีที่สุดโดยเว็บไซต์ IMDb ครับ ย้ำอีกทีนะครับว่า สี่สิบ อันดับนี้ถูกจัดโดยเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า IMDb นะครับ ไม่ใช่ผมเป็นคนจัดแต่อย่างใดนะฮะ อย่าดราม่ากันนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้จักเว็บไซต์นี้ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นแหล่งรวมข้อมูลและข่าวสารต่างๆ มากมายในวงการภาพยนตร์ครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง แล้วแต่ละเรื่องได้คะแนนไปเท่าไหร่ โดยเราจะมาเริ่มจากอันดับที่ สี่สิบ กันก่อนเลยครับ The Nun หนังผีแม่ชีภาคแยกของจักรวาลหนัง The Conjuring ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น ห้าจุดสี่ เต็ม สิบ คะแนนครับ
Hello.
อันดับที่ สามสิบเก้า ตกเป็นของหนังเรื่องนี้ครับ หนังเอเลี่ยนบุกโลก The Predator โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น ห้าจุดสี่ เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สามสิบแปด Pacific Rim Uprising หนังแนวหุ่นยนต์ยักษ์ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดยักษ์ที่มีนามว่าไคจู ซึ่งภาคที่ สอง นี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น ห้าจุดหก เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สามสิบเจ็ด The Meg หนังที่จับเอาฉลามยักษ์เมกาโลดอนมาต่อสู้กับเจสันสเตแทมของเราครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น ห้าจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สามสิบหก ตกเป็นของหนังเรื่องนี้ครับ หนังที่นำแสดงโดย The Rock ของเรา Skyscraper ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น ห้าจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สามสิบห้า หนังเรื่องนี้ผมไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยครับ Welcome to Marwen ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น ห้าจุดเก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ
And I'll be okay.
Hell yeah.
อันดับที่ สามสิบสี่ ตกเป็นของหนังเรื่องนี้ครับ หนังแอนิเมชัน Early Man ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สามสิบสาม ตกเป็นของหนังเรื่องนี้ครับ Rampage หนังที่นำแสดงโดย The Rock Dwayne Johnson ของเรานะฮะ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สามสิบสอง ตกเป็นของหนังซอมบี้เรื่องนี้ครับ Maze Runner The Death Curse ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนครับ แล้วก็มาต่อกันด้วยอันดับที่ สามสิบเอ็ด ครับ Ocean Eight หนังที่นำแสดงโดยผู้หญิงทั้งหมดนะฮะ ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นหนังเกี่ยวกับการปล้นครับ โดยตัวหนังได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนครับ
Gold is gold.
อันดับที่ สามสิบ Jurassic World Fallen Kingdom ภาคต่อของ Jurassic World ในปี สองพันสิบห้า ครับ ซึ่งภาคนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ ยี่สิบเก้า The Commuter เป็นหนังที่นำแสดงโดยเลียมนีสันของเราครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น หกจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ
Don't make me hurt someone you love.
อันดับที่ ยี่สิบแปด ตกเป็นของหนังเรื่องนี้ครับ Tomb Raider หนังที่หยิบเอาเรื่องราวการผจญภัยในป่าของลาร่าครอฟต์มาทำใหม่ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ
You shouldn't have come here.
อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ตกเป็นของหนังแอนิเมชันเรื่องนี้ครับ The Grinch ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ ยี่สิบหก Mowgli Legend of the Jungle ซึ่งในฉบับนี้ได้เอามาทำใหม่โดยค่าย Warner Brothers Pictures ครับ และก็ได้ลงไปทาง Netflix นะฮะ ซึ่งตัวหนังได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ
How you've grown.
อันดับที่ ยี่สิบห้า Twelve Strong หนังสงครามที่นำแสดงโดยคริส เฮมเวิร์ธหรือพี่ทอของเราครับ ซึ่งหนังได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกจุดหก เต็ม สิบ คะแนนครับ
Gator fighters. We're on our own. I can't order anyone to do this.
อันดับที่ ยี่สิบสี่ หนังแอนิเมชันครับ Smallfoot ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ
You hungry? I found your food.
อันดับที่ ยี่สิบสาม Fantastic Beasts The Crime of Grindelwald ภาคต่อในจักรวาลหนังของ Harry Potter ครับ ซึ่งภาคนี้ได้คะแนนเฉลี่ยจาก IMDb ไปทั้งสิ้น หกจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ มาต่อกันด้วยอันดับที่ ยี่สิบสอง ครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่คุ้นชื่ออีกแล้วนะฮะ Mary and the Witch Flower ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น หกจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนครับ
Tonight, I really am a witch.
อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด Teen Titans Go to the Movies ซึ่งเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนครับ
I'm afraid it's no. I only make movies about real superheroes.
อันดับที่ ยี่สิบ Venom หนังที่ว่าด้วยเรื่องราวของปรสิตจากต่างดาวที่มาอาศัยอยู่ในร่างของมนุษย์ครับ ซึ่งเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น หกจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สิบเก้า Annihilation หนังไซไฟวิทยาศาสตร์ที่ผมชอบมากที่สุดในปี สองพันสิบแปด ครับ ซึ่งเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น หกจุดเก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สิบแปด เป็นหนังที่ผมไม่คุ้นชื่ออีกแล้วครับ Boy Erased ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ
Good use of your time.
ตามมาติดๆแล้วครับ อันดับที่ สิบเจ็ด Game Night หนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สิบหก Solo A Star Wars Story หนังภาคแยกในจักรวาลหนังของ Star Wars ครับ โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สิบห้า Sicario Day of the Soldado เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ผมชอบมากๆในปี สองพันสิบแปด ครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนครับ
Adios.
อันดับที่ สิบสี่ Ant-Man and the Wasp หนังภาคต่อของตัวละคร Ant-Man จากค่าย Marvel Studio ครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สิบสาม ตกเป็นของหนังจากค่ายดิสนีย์ครับ Mary Poppins Return โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนครับ
Would have hoped I taught you better.
อันดับที่ สิบสอง Ralph Breaks the Internet หนังการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนครับ
Yes, what is up with that?
She is a princess!
อันดับที่ สิบเอ็ด Aquaman หนังเดี่ยวของตัวละคร Aquaman จากค่าย ดี ซี อี ยู ครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนครับ มาถึงอันดับที่ สิบ กันแล้วครับ Black Panther หนังเดี่ยวของตัวละคร Black Panther จากค่าย Marvel Studio ครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ เก้า Creed สอง หนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ
It wasn't all about me.
อันดับที่ แปด First Man หนังไซไฟอวกาศที่ว่าด้วยเรื่องราวของนีล อาร์มสตรองครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดสี่ เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ เจ็ด Ready Player One หนังที่เข้าไปใช้ชีวิตในโลกของเกมครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ
Virtual universe.
อันดับที่ หก ตกเป็นของหนังการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้ครับ Incredible สอง ภาคต่อของหนังซูเปอร์ฮีโร่สายเกรียนนะฮะ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ
It means fire, Robert.
อันดับที่ ห้า Mission Impossible Fallout หนังสายลับของตัวละครอีธานฮันนะฮะ ซึ่งภาคนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สี่ Deadpool ภาค สอง หนังฮีโร่สายเกรียนจากค่าย Twentieth Century Fox นะฮะ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนครับ มาถึง top three กันแล้วครับ อันดับที่ สาม หนังที่ว่าด้วยเรื่องราวของดนตรีนะฮะ A Star Is Born โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สอง ตกเป็นของหนังดนตรีอีกแล้วครับ Bohemian Rhapsody โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนครับ และอันดับที่ หนึ่ง ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องนี้ครับ Avengers Infinity War จากค่าย Marvel Studio โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเฉลี่ยไปทั้งสิ้น แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ
Still exist.
และนี่ก็คือ สี่สิบ อันดับหนังที่ดีที่สุดโดยเว็บไซต์ IMDb ครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยสำหรับผมนะฮะ อันดับที่ หนึ่ง สอง สาม คือเรื่อง Avengers Infinity War Annihilation และก็เรื่อง Mission Impossible Fallout ครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ จะได้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วย และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันจนจบ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ